ข้อที่สิบเอ็ดจำนวนจริง อันนี้ absolute ออกทุกปี ปีละหนึ่งข้อยังตามแน่นอน ซึ่งปีนี้พี่ว่าข้อเดียวพอ เพราะว่ามีอย่างอื่นที่น่าออกมากกว่านี้ absolute ทำไง
เข้าเหรอ
นิยามนี่ครับ รออะไรล่ะ
นิยาม
เออ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ส่วนใหญ่เขาจะบังคับให้ใช้นิยาม มันจะสุดรัดของพี่มันไม่ได้ งั้นทำไง ก็จับในแอปทำไม
จับเท่ากับศูนย์
เท่ากับศูนย์ได้หมดดี แล้วก็วาดเส้นจำนวนแค่นั้นเอง อ้าววาด หาก่อน จุดแบ่งก่อน เท่ากับศูนย์กับอีกก้อนหนึ่งคืออะไรนะ ลบ x กำลังสองบวก สอง x อันนี้พี่ไปทดก่อนนะ จับเท่ากับศูนย์ก่อน อ่าเป็นเรื่องเครื่องหมายอาสมการค่อยว่ากัน เฮ้ย ไอ้ก้อนซ้ายอ่ะพังแน่นอนเพราะอะไร ลบหนึ่งใช่ไหมบวกอยู่ x กำลังสองคูณอยู่ย้ายข้างกลายเป็นหารปะอะไรกำลังสองได้ติดลบมีไหม
ไม่
ไม่มี แสดงว่าเนี่ยตัดทิ้งไม่ต้องสนใจ ก้อนนี้ไม่ต้องใช้นะครับ อ่ะโอเครอ เพราะไม่มีทางกำลังสองได้ติดลบ อ่ะพี่จิวรอก่อน หลักๆจะไปอยู่อีกหนึ่งก้อนทันที ถัดมาพี่จิว เฮ้ย หน้ากำลังสูงสุดมันเป็นไร ติดลบอยู่ งั้นย้ายก่อน เดี๋ยวเราแยก factor อ่ะแยกให้พี่จิวหน่อย x x ได้เป็น
อะ ลบหนึ่งลบหนึ่ง
ลบหนึ่งลบหนึ่งโอเค โอเค x เดียวได้หนึ่งสองตัวนะ อ่ะโอเค รอหนึ่งสองตัวจะยุบเลยก็ได้ แล้วแต่เรา อ่ะแปลว่าพี่ได้รอยต่อละ ซ้ำกันสองตัว คือตอนนี้รอยต่ออยู่ที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปแบ่ง ใครลืมตรงไหน เขียนกระดาษโน้ตไว้เลย วันนี้จะเก็บอะไรบ้าง นี่มึงยังไม่นับฟิสิกส์พวกมึงอีกนะอืม
อะไร
ต้นน้ำมึงไปคุยกับแม่มึงด้วยนะ แม่มึงสื่อสารกับพี่คนละภาษาเลยนะ แม่มึงบอกว่าให้มึงอ่านหนังสือต่อไป เออ บอกอยากได้มากกว่านี้ เออ
เอาไปทำอะไร
มึงแต่มึงปล่อยตัวแล้วไง โอเค ไปคุยกับแม่มึงก่อน
ไม่รู้ผมทำไปเรื่อยไง
อ่ะโอเค
ไม่รู้จะคุยไง คุยไปเขาก็ไม่เข้าใจ
อ่ะต่อมาพี่เริ่มต่อมา มันอีกแค่สิบวันเอง อ่ะต่อมาหนึ่งนะ อ่ะงั้นพี่เริ่มเลย รอยแบ่ง ตรงนี้คือหนึ่ง น้อยกว่าหนึ่งคือเลข เอาอะไรก็ได้ สมมติ เอาเลขอะไรก็ได้ พี่จะไปสมมติไปแทนละ เอาเรื่องอะไรเรื่องมาหนึ่งตัว เอาอะไรดี ลบหนึ่งก็ได้ จะศูนย์ก็ได้ แล้วแต่ อ่ะเพื่อแทนในแอปนะ เพื่อปลดล็อก ถ้าศูนย์ของพี่จิวแทนในแอปก้อนแรกเป็นไง บวกปะ บวกแน่นอน อ่ะโอเค งั้นถอดแอปเลย ถ้าใครจำไม่ได้กลับไปดูจำนวนจริงเนาะ ถัดมา อันนี้พี่ใส่เป็นวงเล็บไว้ก่อนนะ ลบก่อน อ่ะ พี่เอาศูนย์ก้อนนี้ ศูนย์ยกกำลังอะไรก็ได้ ศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ตอนนี้ในแอปติดลบปะ ติดลบแปลว่าถอดแอปออกมาเป็น เครื่องหมายตรงข้ามเนาะ ตรงข้ามของพี่จิวก็ต้องจากเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นลบอยู่กลายเป็นบวก แล้วก็เขียนได้เลย โอเค น้อยกว่าเท่ากับสิบห้าครับ อันนี้รอยแบ่ง อ่ะ รอ <coughs> เนี่ยพี่ใช้อย่างเงี้ยวิธีบ้านๆเนี่ยใช้ได้แม่งทุกข้อเลยมันคือวิธีนิยาม ถัดมาแล้วสอบจริงเขาก็บังคับให้ใช้นิยามอยู่แล้วไม่มีไม่มีทางที่จะไม่ให้ใช้แน่นอนนะครับถัดมา มากกว่าหนึ่งเอาเลขอะไรดี สองเลยง่ายๆแทนเพื่อพี่พี่ต้องการแทนเพื่อเช็คก่อนว่าไหนเพื่อจะเอาแอปออกนะครับหน้าที่ของมัน ก้อนแรกสองคูณกับสามรอบบวกอีกหนึ่งยังไงก็เป็นบวกปะ บวกต่อมาก้อนหลังครับอ่าพี่ขอย้ายก๊อปมาก่อนนะ ต่อมาตรงนี้เป็นลบอยู่โอเคครับ
ก็บวก
หลังจากนั้นเอาสองไปแทนในนี้อ่าลองคิดก่อนนะ สอง สองเป็น
สี่
ลบสี่ปะสอง สองเป็นสี่แต่ตรงนี้มีลบปะเป็นลบสี่เนาะสอง สองตรงนี้เป็นสี่หายหักล้างกันตอบตรงนี้เป็นลบหนึ่งปะ ลบหนึ่งเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าก็ยังได้ติดลบอยู่ดีว่ะพี่จิว งั้นทำไงอ่ะก็ถอดแอปแล้วก็เติมเครื่องหมายไปต่อ อ้าวแสดงว่าเรื่องนี้ ซ้ายขวาเหมือนกันเลยปะเนี่ย ซ้ายขวาเหมือนกันเลยนี่หว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองแทนต่อ แสดงว่า ไม่มีปัญหาละแสดงว่าเดี๋ยวเราก็คิดตามปกติได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราเช็ครอยต่ออีกทีหนึ่งตรงที่หนึ่งอ่ะแสดงว่ารูปซ้ายรูปขวาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลย อ่ะเสร็จแล้วนะเริ่ม คราวนี้แปลว่าพี่คิดแค่ข้างเดียวพอนะพี่คิดแค่ข้างเดียวพอนะหลังจากนี้พี่ก็ได้ว่ายุบเลยสองข้างเนี่ยเหมือนกันละ เพราะว่าเมื่อกี้เราคิดมาเหมือนกันงั้นพี่คิดแค่ข้างเดียวพอก็ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง อันนี้ถอดแอปเอ่อถอดวงเล็บออกเลย น้อยกว่าเท่ากับเลยนะสิบห้า อ่าไปที่เขียนนี้ก่อนเนาะ ย้ายเลขโยนไปฝั่งซ้ายให้หมด อ่ากำลังสองกำลังสองได้เป็น x กำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งลบหนึ่งหายปะหายได้เป็นลบสิบห้าน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ครับ แยก factor ให้หน่อยตอนนั้น สองวงเล็บครับ อันนี้เหมือนกันเลยนะพี่เขียนแค่ข้างเดียว พอเมื่อกี้แทนละ
ง่ายมากเลยต้นน้
ถูก
หรอ
ำง่ายชิบหายต้นน้ำแค่เออ
อืม
อะไรคุยกันได้สิบห้า
ลบสาม
อ่าลบสาม บวก
เอ้ย มันจะสอง
อะไรคุยกันได้สิบห้า
บวกห้า
บวกห้าเออ จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ x เดียวได้
ทำไมกูมองเป็นเลขเจ็ดวะเนี่ย
ลบห้ากับสามเนี่ยไปแอบมองไง ไปมองท่านโจ
เออมอง มองเลขสองกับเลขเจ็ด
จ้ะ
อ่าโอเค
ตายละโจ
อืมมองยังไงให้เป็นเลขเจ็ดวะไอ้เหี้ย
เออขอโทษนะ ไม่ง่ายไม่ง่าย
ต่อมาลบห้ากับสามอ่ะทึบเนาะ ดูกำลังสูงสุดกำลังสูงสุดของเราเป็นเป็นช่วงบวกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสตาร์ทเริ่มต้นที่ บวก ไล่จากขวามาซ้ายเนาะ ลบบวกและพี่จิวได้ว่าอะไรต่อน้อยกว่าเท่ากับแปลว่าเอาช่วง ลบเพราะฉะนั้นคำตอบพี่ได้ละลบห้าจนถึงสามครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราไปเช็ครอยต่อด้วยนะอย่าเพิ่งรีบตอบนะขอหน่อย absolute เดี๋ยวไปเช็คที่หนึ่งก่อนเมื่อกี้รอยต่อ รอเอาแทนหนึ่งลงไปในโจทย์ก่อนว่า มันมันใช้ได้ไหมถ้ามันจริงด้วยก็คือหนึ่งมันอยู่ในช่วงนี้ด้วยอ่ะถ้าใช้ก็ถือว่าเอาเก็บมาด้วย โอเค เสร็จแล้วนะถัดมาพี่เช็คก่อนเดี๋ยวเราไปเช็ครอยต่อก่อนเมื่อกี้พี่ยังไม่ได้เช็คเลย เช็ครอยต่อแทน x เท่ากับหนึ่งครับ อ่าลองไปดูในโจทย์นะสองกำลังเอ่อหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณสองได้สองบวกหนึ่งเป็น สามเนาะอ่ะถัดมา ตรงนี้หนึ่งนะได้เป็นลบหนึ่ง บวกสองลบหนึ่งได้เป็น เท่าไหร่วะศูนย์โอเค ศูนย์งั้นพี่ไม่เขียนแปลว่าอันนี้ ชัดเจนน้อยกว่าเท่ากับสิบห้าถูกต้องแปลว่าลบหนึ่งต้องอยู่ในนี้ด้วยซึ่งลบหนึ่งมันอยู่ไปแล้วในช่วงนะครับและโจทย์ถามหาเลยนะจำนวนเลยนะจำนวนที่สอดคล้องในสมการจำนวนเต็มจำนวนเต็มอ้าวนับนิ้วเลยนับเลขเลยทั้งหมดกี่ตัว นับเลยจากลบห้าไปจนถึงสาม
ลบห้าถึงสาม
กี่ตัว
สี่
ห้าหก
หนึ่ง
ลบห้าศูนย์ศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสาม
เก้า เก้าครับ
อ่ะเก้าตัวตอบเลยอ่านี่ก็นับนิ้วเอาเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตอบเลย โยงมาตอบต่อเลยเก้าตัวเก้าจำนวน จบครับ ตอบข้อสอง